Baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late.
เจอยอน โอนยิงเลย headshot สวยโฟนสวย ไอ้โฟนเหลี่ยมอีกแล้วเว้ย เฮ้ยลิกเตอร์อ่ะลิกเตอร์เออลิกเตอร์ headshot เลย headshot เลย บ้อง headshot สวย เฮ้ยมึงกลัวเหรอกลัวมึงเข้าไปดิเข้าไปเข้าไป ไม่ไปไม่ไปเข้าไปเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปเอากูเข้าเองก็ได้อะไอสัตว์ เฮ้ยอเลเตอร์จะตายอเลเตอร์จะตาย เอ้า ไม่กันวะอเลเตอร์เจ็บมาก เป็นไงก้าวเคคลิปไวปะ ก้าวเป็น assassin โรน carry ดิวะ โอ้โห ปัง เจ็บเจ็บเจ็บ กูนี่แหละจะแตก โอ้ โอ้ เห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องมาเขิน เล่น Lauriel แบบ 100% เฮ้ยใครตายวะข้างล่างอ่ะใครตายวะ โอ้โห เปิดอันตีได้เก้าเออสวย สวยอยู่แล้วระดับกูนะ โอ้ ใคร โอ้โหอะไรวะไม่ได้เลยโอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรไหมแบบ กูไม่จำเป็นต้องคิวอ่ะ โจ๊กเกอร์มานาหมดยังกลัวโอ้โหก้าวโคตรนูบเลยมึงเนี่ยโอ้โห มานามันหมดเนี่ย เฮ้ยป้อมล่างแต่ยังไงเนี่ย ฮะ โอ้ต้นคิวไป3ตัวแล้วแบบนี้มันต้องล่อแล้วเว้ย ภารกิจ MVP เอาดิเอาดิ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเช็คเช็คเช็คลุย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 
Let's break it down for a minute.
มันจะล็อกกู ยิงแม่สู จงไม่ยั้งนี่
This is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream,
โอ้ไม่แตก
That's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming.
มาหลอดมามาหลอดมา
And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit.
ให้สวน99สวน99
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of
แตกแล้วเรียบร้อย
best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ปังปัง เออ เอาทำไมมันเด้งแต่กูว่าปืนใหญ่
กันเองด้วย
To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion.
เติ้ลมึงบอกหาเป็นไหม
There is no potion, you're not just
ทำไมไม่ลุยวะ
It takes devotion to stay composed, man.
ได้ดิอย่าให้กูโดนล็อกก็พอ
บอกให้โกนออก
นี่ไม่ กูพยายามไม่ไประยะล็อกนะนี่ ก้าวมึงอ่ะมึงอ่อนไงก้าว
มีเคส
เฮ้ยยอมรับเถอะอ่อนก็อ่อนแน่
ออกไป
กูโดนอยู่แต่กูแบบโหดเกินไง สวยโฟน ดีแล้วโฟนซอยคีปให้กูไว้กูจะเอาคีปลุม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  อย่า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 ลุมลุมลุม แตกแล้วนะแตกแล้วโอ้โหเลเตอร์ไม่แตกเลย โอ้โหโคตรเสียดายว่ะ ชิบหายแล้วโอ้ทำไมอันติก็ไม่มี
ไป ตรงบันไดอะไรวะไม่เลย
เงิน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 
วิโคม เชื่อยัง มีแค่แอปเปิลเหรอถ้าจริงมาดูนะ
ฮะ อะไรหรอ มีอะไรผิดปกติอ่ะ
แก้มโคตรครับ
โอ้โหมันเจ็บกว่ามึงอีกเฮง
ทำอะไรกันนะ อ้อมหลังว่ะ
เฮงมันเจ็บกว่ามึงอีกเฮงเฮ้ยมันจะเอาดาร์กอ่ะเดินเดินเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปเลย มามัน โอ้ย
เทปข้างบน
เดินนำดิเดินนำดิเดินไปเดินไปเข้าไปเออเข้าไปเลย เออนั่นแหละที่กูต้องการน่ะ กูลาดดาร์กได้
เราเรียกต่อเราเรียก
เอ้ยกูดันไปกับไอ้ต้นนะ สู่กันกลางพร้อมเอาดิดิ <laughs> ไม่มีทางรอดแล้วไอ้ดันต่อดันต่อ ต้นต้นต้นเอาเลยเลย ได้ได้ได้ ถอยไหมเฮ้ยมันเกิดอะไร
หน้า
โหมังกรปล่อยฟรีเลยกู
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still.
เฮ้ยล็อกช่างมันดิมีกูอยู่ ระวังขวาระวังขวา
Standing tall, fear outweighed the person you are.
ไม่เป็นไรก้าวกูเข้าใจมึงเว้ย เฮ้ยไม่ต้องบอกเรา ไม่มีอันติสู กูใช้อันติไปกับบัฟฟ้าแล้ว <laughs> ต้องดูคนเดียวเลยนะสัตว์ อ้าว ได้เล่นได้เล่นได้โชว์แล้วเว้ย
ไม่รู้ว่าจะร้องไห้
กูไม่ได้เสียใจกูดีใจมากเลย
เศร้า เศร้า
ดักอะไรเนี่ยดูเดี่ยวเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยไม่ได้ เกือบได้แล้วสัตว์
ก่อนเลย
กูได้กูได้ เอ้ยมันกดสปินไปละไอตัวนั้นนะ อะไรไม่ได้ผิดปกติเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ใครเข้าไป เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์บ้าน เฮ้ยดันกลางไปเลย คนแย่ไปละ ไม่แปลกที่มันล็อกเฮงเอาเดี๋ยวดูสู อุ้ย โอ้ยกุด เอ้าโฟนไปตายตอนไหนเนี่ย นี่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  อย่าเพิ่งบวกนะจ๊ะ สวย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  เอ้ยมันดักเล่นว่ะแต่ว่ามันอันตีแล้วนะ
กูเอามอบอย่างนี้
กูได้ เฮ้ยมันล็อกกูสูง แต่กูไม่ตายว่ะเฮ้ย กูไม่ตาย
บอกเลยมันมีศูนย์กับสี่ตัวเลยวะ
มัน ล็อกกูล็อกกูใส่เลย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  ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลย กูมีตัดเลือด ต่อเลยต่อเลยต่อเลยใส่เลยใส่เลย ลุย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 มัน แม่งเอ้ยคีปไม่สนใจกูเลย
คนตัวเลย
ต่อได้ต่อได้มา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 
ตัวใหญ่อยู่แล้ว
เออเอาละก่อนเราเข้าไปปะ เอ้ย เอ้ยมันเสียเปรียบเว้ย แล้วกูจะปล่อยมังกรพร้อมไอ้คีปมาใหม่นะ เดี๋ยวรอคีปเกิดใหม่ก่อนกูจะปล่อยมังกรล่างแล้วปล่อยล่างเลยนะเล่นบน เข้าใจ you know นี่ <laughs> ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์เฮงไม่ต้องเคลียร์เฮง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 ไม่ต้องเคลียร์ ไปเล่นบนปล่อยมังกรล่างเลยนี่ ไปเล่นเลยเล่นเลยเพราะว่ามันจะได้แยกกันไง เอ้าซูอย่าเพิ่งบวกแม่โอ้โหกูอยู่แต่ โอ้โหซู รีบบวกไปไหนวะกูเพิ่งปล่อยมังกรเนี่ย
Education, so I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the
มันนำมังกร
Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
โฟนโฟนโฟนยิงไปโฟนโฟนล้วงเลยล้วงเลย มันล็อกกู
She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
เอามังกรจริงอ่ะ โอ้มันจะเอามังกรเหรอโห
I want that body, baby, show me.
ไม่ได้ปิดแอปเหรอ?